บทที่ 193 สถานะ ระบบ 11 ระดับ 9 ดาว ชื่อ แอเชอร์ แอร์สลาด อายุ 16 ปี ระดับ Synchronize SS พลังโจมตี 76 11 พลังป้องกัน 38 11 ความเร็ว 76 11 พลังต่อสู้ 1115 Force Energy 321,670 แต้มฐานะคงเหลือ 0 สถานะร่างกาย 100% สกิลร่างจำแลงพลังธาตุทั้ง 6 Max วิ่งเร็ว Max ระเบิดความเร็ว Max วิ่งหลบหลีก Max ปีนป่าย Max ว่ายน้ำ Max ปอดเหล็ก Max กระโดดสูง Max พลิกตัวกลางอากาศ Max เล็ง จุดตาย Max สกิลเท้าขนนก Max สกิลตื่นตอนฝัน Max สกิล Night Vision Max สกิลตาเหี่ยว Max สกิลเร่งความคิด Max สกิลเสริมการโจมตี Max สกิลเสริมการป้องกัน Max สกิลเสริมความเร็ว Max สกิลป้องกันธาตุ Max สกิลยึดเกาะ Max ปรมาจารย์มีด Max ปรมาจารย์ดาบ Max ลำแสงอาวุธ Max โจมตีต่อเนื่อง Max Double Slash Max Triple Slash Max ตัดเงา Max ปรมาจารย์หมัด Max เงาโจมตี Max อัดอากาศ Max หมัดปะทุ Max ลูกเตะสะเทือน Max ส้นพสุธา Max ศอกเกลียวคลื่น Max เข่าระเบิด Max สกิลปรมาจารย์ธนู Max ยิงต่อเนื่อง Max สอนห้าแฉก Max โปรยฝน Max เอกโพลด Arrow Max สกิลปรมาจารย์ขวาน Max สกิล Heavy Stun Max สกิลกริภพลิงงดไทรก Max สกิลปรมาจารย์หอก Max สกิลตายหอก Max สกิลแทงทะลวงเกราะ Max สกิลหอกปะทะ Max สกิลหอกเกลียวคลื่น Max สกิล monster เหล็กในพิษแมงป่อง Max การเขมือบของ worm Max พรางตัว Max แอเชอร์ตรวจสอบสถานทั้งหมดอีกครั้ง การเดินทางไปยังสถานที่ที่เพิ่งได้รับข้อมูลทำเอาเขาต้องเตรียมพร้อมให้ดีกว่าเดิม เนื่องจากสิ่งที่ต้องเผชิญน่ากลัวมาก ภายในฐานะที่เปิดขึ้นมาสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเบาใจได้คือ Force Energy ที่มีราว 300,000 เพียงเท่านี้ก็ยืนยันแล้วว่าเขาจะไม่ตาย ส่วนสกิลยังคงเท่าเดิม จะมีเพิ่มเพียงสกิล monster ในการกวาดล้างเขต 6 ร่วมกับทหารเขาไม่ได้กลั่นสกิล monster เลยสักตัว สกิลของ monster ที่พบเจอเป็นการโจมตีธรรมดาธรรมดาเท่านั้น มันไม่ได้หวือหวา หรือมีประโยชน์ใดๆแอเชอร์จึงไม่ได้กลั่นออกมา ส่วนอาวุธที่ใช้งานได้ทุกๆอย่างเป็น 10 ดาวไปทั้งหมดแล้ว เขาไม่คิดจะอัปเกรดให้เป็น 11 ดาวเนื่องจากว่าชุดเกราะที่โอลีเวียจะมอบให้กับเขาถูกเพิ่มเกรดให้สูงขึ้นไปอีก จากเดิมคุยกันว่าจะใช้ชุดเกราะ 10 ดาว ครั้งนี้เขากลับได้เลื่อนไปเป็นชุดเกราะ 11 ดาว แอเชอร์จึงไม่จำเป็นต้องอัปเกรดสิ่งใด เรามาถึงแล้วครับ แอเชอร์ก้าวลงจากรถมองไปรอบๆปรากฏว่าตำแหน่งที่พวกเขาอยู่เป็นพื้นที่โล่งกว้างจากการลงมือตัดไม้ของมนุษย์ ดูท่ากลุ่มคนที่เดินมายังสถานที่แห่งนี้จะตัดไม้ออกไปเพื่อทำที่ว่างให้วางเต็นท์เชิญตามมาทางนี้ครับสองเท้าก้าวตามทหารไปติดติดสองตากวาดมองรอบๆพลางให้ระบบช่วยตรวจสอบผู้คนจนพบว่าคนที่อยู่ในค่ายแห่งนี้มีเพียง100คนเท่านั้น ทุกๆคนล้วนสวมใส่ชุดเกราะนาโนสูท9ดาว ด้วยการสวมใส่ชุดเกราะอันแข็งแกร่งนี้เองทำให้แอเชอร์ตอบคำถามตัวเองได้เกี่ยวกับความน่ากลัวของสหพันธ์ดาวเหนือ เดิมทีเขาไม่ค่อยเห็นเทคโนโลยีใดๆเลยจากสหพันธ์ นอกจากชุดเกราะนาโนสูทแล้ว พวกเขาไม่นำอุปกรณ์ออกมาเปิดเผยเลยสักนิด ครั้งนี้กลับต่างออกไป บนชุดเกราะนาโนสูทของคนทั้งร้อยมีอาวุธหลายอย่างติดตั้งเอาไว้ แม้มันจะเป็นอาวุธใหญ่เธอถ้าจากการตรวจสอบของระบบพลังทำลายของทุกๆอย่างล้วนแล้วมีไม่ต่างจากสหพันธ์สิงโตทองคำเลยสักนิด คลื่นซ่า ท่ามกลางเม็ดฝนที่กำลังร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ได้ดังอย่างกับมันจะร่วงตกลงมา แอเชอร์ที่มาพบเข้ากับความแปลกประหลาดของพื้นที่ใหม่เขา จึงพยายามวิ่งเข้าไปในเต็นท์ตามทหารที่กำลังนำทาง มาแล้วสินะ เริ่มประชุมเลยแล้วกัน แอเชอร์ก้าวเข้ามาในเต็นท์พลางมองไปรอบๆปรากฏว่ามีคนราว10คนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้เรียบๆกำลังรอเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น โอลิเวียที่บอกให้การประชุมเริ่มต้นขึ้นแอเชอร์จึงรีบหาที่นั่ง จากการคุยกันบนรถเธอบอกเขาให้รู้ว่าจะเริ่มงานทันที เมื่อมาถึงแจ้งเตือน พลังต่อสู้ 1,150 หน่วย ระบบแจ้งเตือนการตรวจสอบให้แอเชอร์รับรู้ หลังจากเขาเห็นชุดเกราะของโอลิเวียมีรูปทรงต่างไปจากคนอื่นๆ ปรากฏว่ามันเป็นชุดเกราะนาโนสูท 11 ดาว ดูเหมือนว่าชุดเกราะในงานเลี้ยงของเธอจะถูกลดระดับลงไปมากเพราะตอนนี้เธอพร้อมสู้กับมอนสเตอร์ 11 ดาวมากกว่าครั้งก่อนที่เจอกัน นอกจากชุดเกราะของโอลิเวียจะต่างจากคนอื่นๆแล้ว ชายอีก10ที่นั่งอยู่ในห้องก็มีรูปลักษณ์บางตำแหน่งต่างกันออกไป ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์ที่ต่างกัน ดูท่าพวกเขาจะไม่ได้มาจากสถานที่เดียวกัน คนอีกเกือบร้อยที่อยู่ด้านนอกน่าจะเป็นคนที่ถูกส่งมาบุกเบิกที่นี่จากทีมต่างๆ หากเขาเดาไม่ผิดด้วยเอกลักษณ์ที่แยกออกจากกัน อย่างชัดเจนคนเหล่านี้น่าจะมาจากตระกูลใหญ่ที่ขึ้นตรง และทำงานเพื่อสหพันธ์ ส่วนโอลิเวียที่เขาสังเกตนั้น ดูเหมือนเธอจะไม่ใช่เจ้าของภารกิจครั้งนี้ การที่เธออยู่ที่นี่น่าจะเป็นเพราะว่าถูกคนทั้ง10ขอร้องให้เดินทางมาช่วยเหลือแอเชอร์ แอสลาด มาถึงตานายแล้ว แอเชอร์พยักหน้า เขาไม่จำเป็นต้องออกความคิดเห็นใดๆในการประชุม การถูกเรียกก็เพราะว่าโอลิเวียกำลังจะมอบหน้าที่ในภารกิจนี้ให้กับเขา หน้าที่ของนายคือช่วยเปิดโปงตำแหน่งของมอนสเตอร์ภายในพื้นที่ด้วยธนู รอยย่นเกิดระหว่างคิ้ว เขาไม่เคยใช้งานธนูให้โอลิเวียเห็น สิ่งที่เขาใช้งานในการช่วยเธอสู้กับราชินีคือขวาน ดูท่าเธอจะศึกษาข้อมูลของเขามาเป็นอย่างดี ระหว่างนี้เอง แอเชอร์ก็สัมผัสได้ถึงสายตาจากคนผู้หนึ่งกำลังมองเขาด้วยความไม่พอใจ จากชุดเกราะที่แอเชอร์มองด้านหลังของเขาคนนั้นมีอุปกรณ์เหมือนกระบอกเก็บลูกธนู เขาจึงรู้ได้ว่ามันไม่พอใจที่แอเชอร์ได้รับหน้าที่ในการใช้ธนูเปิดโปงมอนสเตอร์สำหรับแอเชอร์ไม่ได้คิดมากกับสายตานี้ เขาเพียงแค่ต้องระวังหลังเอาไว้เท่านั้น การตัดสินใจของหน่วยพิเศษดาวมฤตยูไม่มีใครกล้าขัด นอกจากคนในหน่วยนี้จะแข็งแกร่งแล้วพวกเขายังมีความสามารถในการมองคนว่าใครเหมาะสมกับหน้าที่ใด หลายคนภายในนี้สามารถทำหน้าที่ยิงธนูได้แต่คงไม่ดีเท่าเขา โอลิเวียจึงให้เขามาทำหน้าที่นี้แทน ครับ แอเชอร์พยักหน้า แผนการในครั้งนี้แบ่งออกเป็น2ช่วง ช่วงแรกสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำคือกวาดล้างมอนสเตอร์ ช่วงที่2คือการจัดการกับบอส มีใครสงสัยอะไรอีกไหม แอเชอร์ยกมือถาม เขามาที่นี่เพื่อทำภารกิจ เดิมทีหากเขาเป็นทหารธรรมดาไม่มีโอกาสได้ถามเนื้อหาภารกิจว่าทำไมต้องล่า ทำไมต้องกวาดล้าง ครั้งนี้เขามีสิทธิ ถามแอเชอร์จึงถามจุดประสงค์ที่ต้องเข้าไปเสี่ยงชีวิตภายในเขตนี้ สิ่งที่เรากำลังทำคือการเคลียร์พื้นที่ป่าแห่งนี้ให้ไร้มอนสเตอร์เจ้าถิ่น สาเหตุเพราะพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยแร่ที่ใช้สำหรับสร้างแกนมานา มันจะถูกใช้สำหรับรองรับเทคโนโลยีในอนาคต แอเชอร์พยักหน้าด้วยคำตอบของโอลิเวียทำให้หลายคนในห้องเหมือนจะไม่พอใจ ดูท่าข้อมูลนี้จะเป็นความลับ หากไม่มีโอลิเวียเขาคงถูกปิดหูปิดตาให้ล่าต่อไป เอาล่ะ เลิกประชุมได้ เราจะเริ่มภารกิจในอีก 30 นาที ส่วนแอเชอร์ในตามฉันมา แอเชอร์ลุกขึ้นยืนแล้วเดินตามหลังโอลิเวียไปยังเต็นท์หลังหนึ่งพอเข้าไปด้านในเต็นท์อาการตกใจก็แสดงออกมาเนื่องจากภายในเต็นท์ไม่ใช่ผ้า ด้านในเป็นห้องสี่เหลี่ยมเต็มไปด้วยหน้าจอมอนิเตอร์มากมาย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีอุปกรณ์สวมใส่วางไว้บนชั้นอย่างดีภายในห้องนี้ไม่ต่างจากห้องปรับแต่งชุดเกราะก่อนออกรบเลยสักนิด ชุดเกราะนายอยู่ตรงนั้น แอเชอร์พยักหน้าแล้วเดินไปยังกล่องสี่เหลี่ยมสูง1 เมตร ด้านในเต็มไปด้วยนาโนบอสให้เขาสวมใส่ ทว่านาโนบอที่วางเอาไว้ในกล่องกลับต่างออกไปจากที่แอเชอร์เคยพบเจอ เนื่องจากว่ามันมีพลังงานบางอย่างปลดปล่อยออกมา ไม่ต้องกลัว มันไม่อันตราย สิ่งที่นายเห็นคือชุดเกราะนาโนสูตร 11 ดาวถูกอัปเกรด ด้วยคอธาตุลมสำหรับคอธาตุสายฟ้า และธาตุน้ำแข็งหายากมาก ฉันจึงเปลี่ยนชุดเกราะให้เป็นธาตุลมอย่างน้อยก็ช่วยเสริมการเคลื่อนไหวให้นายได้ แอเชอร์ก้าวขาลงไปเหยียบหลังจากถอดชุดเกราะเดิมของตัวเองออก ทันทีที่เท้าของเขาเหยียบลงไปในกล่องนาโนบอทจำนวนมากก็ได้พุ่งขึ้นมาหุ้มร่างเกิดเป็นชุดเกราะรูปลักษณ์เดียวกันกับโอลิเวีย เพียงแต่มันมีหนึ่งสิ่งที่มองด้วยตาทำให้รู้ว่าไม่เหมือนกัน สิ่งนั้นคือวงแหวนสีขาวที่อยู่กลางอกของชุดเกราะโอลิเวียสำหรับชุดเกราะของเขาไม่มี คุณโอลิเวีย สิ่งที่อยู่กลางหน้าอกคืออะไร มันเป็นอาวุธของคอนโทรลเลอร์สหพันธ์ตั้งชื่อให้มันว่าฟอร์ดคอนโทรลความสามารถก็แตกต่างกันไปตามประเภท ความสามารถคืออะไรเหรอครับ แล้วได้มายังไง แอเชอร์ยังคงสงสัย สิ่งนี้เหมือนกับวงแหวนที่เขาได้จากคนของสหพันธ์สิงโตที่สวมใส่ชุดเกราะ 11 ดาว เพียงแต่ตำแหน่งติดตั้งของมัน และโอลิเวียต่างกัน คนหนึ่งติดเอาไว้กลางหน้าผากส่วนอีกคนติดเอาไว้กลางหน้าอก สิ่งนี้ได้มาจากคอนโทรลเลอร์เพียงแค่ฆ่ามันแล้วดึงออกมาจากร่างเราก็จะได้สิ่งนี้มาติดตั้งกับชุดเกราะ อย่างที่บอกความสามารถของฟอร์คอนโทรต่างกันออกไป ที่สหพันธ์จำแนกมีด้วยกัน 3 รูปแบบ 1 พลังจิตจะติดเอาไว้บริเวณกลางหน้าผากทำให้ควบคุมอาวุธให้ลอยกลางอากาศได้ 2 เสริมร่างกาย จะติดไว้บริเวณใกล้กับหน้าอก เป็นอย่างชื่อของมันเมื่อติดตั้งไปแล้วจะทำให้พละกำลังเพิ่มมากขึ้น 3 เสริมพลังโจมตี จะติดไว้บนอาวุธทำให้อาวุธมีพลังทำลายที่สูงขึ้น แอเชอร์พยักหน้าจากนั้นก็ได้ยื่นมือไปรับธนูจากโอลิเวีย มาถือเอาไว้ในมือปรากฏว่าบนธนูมีฟอร์คอนโทรติดเอาไว้ ดูท่าธนูนี้จะทรงพลังไม่น้อย อย่างที่รู้กัน ลูกธนู และกระสุนปืนเป็นของสิ้นเปลือง นายจะได้รับลูกธนู 11 ดาวไป เพียง 10 ดอกเท่านั้น ส่วนที่เหลือจะเป็นลูกธนู10ดาวแอเชอร์รับกระบอกบรรจุลูกธนูมาติดเอาไว้ด้านหลังจนทุกๆอย่างเตรียมครบเขาก็ได้เดินตามโอลิเวียออกไปนอกเต็นท์แอเชอร์นายสงสัยอะไรอีกไหมหากภารกิจเริ่มแล้วฉันจะยกเลิกการพูดทั้งหมดคุณโอลิเวียผมสงสัยเกี่ยวกับภารกิจจัดการราชินีทำไมสหพันธ์ถึงส่งคุณไปชาแบบนั้นแอเชอร์ถามถึงสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอดได้แต่คิดไปเองว่าการมาของโอลิเวียเป็นเพราะว่าชุดเกราะของเธอเพิ่งได้รับการปรับปรุงหลังจากระดับ S ทั้ง 50 คนสวมใส่ต้นแบบจนชุดเกราะของเธอกลายเป็นชุดเกราะสมบูรณ์สามารถใช้ต่อกรกับราชินีได้การไปสายก็เนื่องมาจากชุดเกราะเพิ่งสร้างเสร็จแอเชอร์มีหลายอย่างที่นายไม่สามารถรู้ได้แม้แต่ฉันก็เช่นเดียวกันแต่ฉันจะตอบในสิ่งที่ฉันรู้มาแล้วกันในตอนนั้นฉันจึงได้รับรายงานหน่วยพิเศษทุกๆคนก็เช่นกันไม่ใช่ว่าชุดเกราะของพวกคุณเพิ่งปรับแต่งเสร็จอย่างนั้นหรอครับไม่ใช่ชุดเกราะนาโนสูทของหน่วยพิเศษมีมานานแล้วเกือบจะ1 ปีได้แล้วที่พวกเราทั้ง10มีชุดเกราะนาโนสูทใช้ย้ำนะว่าชุดเกราะหน่วยพิเศษเพียงแต่ว่านักวิจัยไม่สามารถผลิตรุ่นปกติให้กับคนอื่นๆได้สุดท้ายก็เป็นอย่างที่นายเห็นระดับ S จึงต้องทดลองด้วยตัวเองการที่หน่วยพิเศษดาวมฤตยูได้ชุดเกราะเป็นเพราะเรื่องกลายพันธุ์ใช่ไหมครับใช่แล้วชุดเกราะนาโนสูทของพวกเราทั้ง10ไม่ได้สร้างมาให้เหมือนกันพวกเราทั้ง10คนมีนักวิจัยส่วนตัวที่จะคอยยกระดับความน่ากลัวในเส้นทางที่พวกเราจะพัฒนาจึงไม่แปลกที่เราจะมีชุดเกราะส่วนตัวส่วนเรื่องราชินีฉันบอกได้เพียงแค่ว่าเพิ่งได้รับข้อมูลในวันสุดท้ายที่เดินทางไปนั่นแหละแอเชอร์กระจ่างในทันทีตอนนี้เขาเริ่มระมัดระวังสหพันธ์เต็มตัวเพราะไม่รู้ว่าสหพันธ์กำลังคิดจะทำอะไรหากจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อบีบบังคับให้ระดับ S ทดลองชุดเกราะนาโนสูทต้นแบบแอเชอร์คิดว่าพวกเขาไม่น่าจะทำแบบนั้นเนื่องจากผลเสียมีมากเกินไปแต่เขาก็ไม่รู้ได้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดสหพันธ์ถึงได้แจ้งหน่วยพิเศษดาวมฤตยูชาแบบนั้นจนทำให้มีคนตายไปหลายแสนคนบทที่ 194 แกลบแอเชอร์กวาดตามองไปรอบๆหลังจากเดินมาหยุดยังทิศเหนือของค่ายตอนนี้ผู้คนที่มีอยู่ร้อยกำลังเดินมารวมกลุ่มกันเพื่อจะออกไปทำภารกิจระหว่างนี้เองเขาก็พบว่าฝนที่ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้าเทกระหน่ำหนักหน่วงกว่าเดิมจนยากจะมองเห็นเส้นทางไม่เพียงเท่านั้นเม็ดฝนที่กำลังร่วงตกลงมานั้นยังทำให้คลื่นสัญญาณของพวกเขารวนโดยสถานที่ที่แอเชอร์กำลังเดินมุ่งหน้าไปมันถูกเรียกว่าป่าโคลนภายในพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยต้นสนสูงใหญ่หลายร้อยเมตรพวกมันกลายพันธุ์จากการได้รับ Force Energy เข้าไปนอกจากจะต้นสูงใหญ่ยังแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากยากจะทำลายได้แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ต้นไม้เหล่านี้เลยมันกลับเป็นสิ่งที่อาศัยอยู่ด้านในภายในป่าโคลนที่เต็มไปด้วยฝนและต้นไม้มี monster รูปแบบหนึ่งอาศัยอยู่ตั้มลำตัวของพวกมันมีขนาดและรูปร่างไม่ต่างจากต้นสนเลยสักนิดสิ่งที่น่ากลัวของพวกมันก็คือสหพันธ์ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเป็นต้นไม้ สิ่งใดเป็นมอนสเตอร์ ด้วยฝนที่ตกลงมาไม่หยุดทำให้อุปกรณ์ตรวจสอบรวนทั้งหมด นอกจากจะมีมอนสเตอร์ที่พรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมจนกลมกลืนได้ดีแล้ว ยังมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่อีก อย่างสิ่งนั้นก็คือพื้นดิน พื้นดินที่กล่าวถึงคือพื้นดินทั้งหมดในป่าแห่งนี้ ตำแหน่งใดก็ตามที่เป็นพื้นดินล้วนอันตรายทั้งหมด เนื่องจากว่าดินที่อยู่รอบๆโคนต้นไม้ หรือจะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆ สามารถดูดกลืนสิ่งที่เหยียบลงไปฝังใต้ดินได้อย่างง่ายดาย จากข้อมูลที่แอเชอร์ได้รับมา เขาไม่สามารถยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมได้เกิน 5 วินาที ไม่อย่างนั้นตัวของเขาจะถูกดูดลงไปใต้ดิน พรึกไม้ยามก สัญญาณมือจากโอลิเวียสั่งให้ทหารทั้งร้อยที่อยู่รอบๆเดินเข้าไปในป่า แต่การเดินของพวกเขาค่อนข้างพิเศษเล็กน้อย การวิ่งตามหลังกันเข้าไป คนที่อยู่ด้านหลังจะถูกดินดูดร่างกาย เนื่องจากว่าเวลาในการยืนอยู่บนพื้นดินในตำแหน่งที่เคยมีคนเหยียบถูกนับรวมกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้พวกเขาอยู่บนตำแหน่งเดียวกันจึงกระจายกันเป็นแถว หน้ากระดานวิ่งกระโจนเข้าไปในป่า ทุกๆการก้าวเท้าจำเป็นต้องก้าวให้ไกลกว่าเดิม หากจะหยุดพวกเขาจำเป็นต้องกระโดดเกาะต้นไม้เพื่อไม่ให้ร่างกายสัมผัสพื้นดิน จำเอาไว้ ยิงทุกอย่างที่คิดว่าผิดปกติ คำแนะนำสุดท้ายจากโอลิเวียส่งให้แอเชอร์จากนั้นเธอก็เงียบไป เขาจึงทำเพียงแค่ใช้ระบบตรวจสอบสิ่งมีชีวิตทุกๆอย่าง ภายใต้การทำงานของระบบไม่มีอะไร สามารถหลุดรอดไปได้ ทว่าแอเชอร์กลับตกใจเมื่อจู่ๆชุดเกราะของเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนถึงแหล่งพลังงานที่ลดลง ฟูวอเป็นผลจากเม็ดฝนเหรอ แอเชอร์อึ้งเล็กน้อย ไอพ่นคือสิ่งที่ทุกๆคนใช้ในการวิ่งเพื่อทำให้การวิ่งคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อส่วนที่เป็นไอพ่นสัมผัสกับฝนมันก็เริ่มรวนจนมีอาการติดขัด ไม่สามารถใช้งานให้เสถียรได้แอเชอร์จึงจำเป็นต้องปิดการใช้งานไอพ่นของชุดเกราะไปแล้วใช้ความสามารถของตัวเองควบคุมชุดเกราะวิ่งประกบด้านหลังโอลิเวีย ระหว่างวิ่งเขาได้สังเกตคนอื่นๆที่วิ่งอยู่ด้านข้าง ปรากฏว่าทุกๆคนไม่ได้ใช้งานไอพ่นเลย ส่วนอาวุธที่อยู่ในมือก็เป็นอาวุธติดชุดเกราะยังไม่มีการปลดปล่อยพลังใดๆดูท่าเม็ดฝนในพื้นที่แห่งนี้จะเป็นปัญหากับพลังมานา เริ่มน่ากลัวแล้วสิ แอเชอร์รู้สึกกลัวในการเดินเข้าไปในเขตทะเลทรายเขาไม่ได้รู้สึกกลัวใดๆเลย เนื่องจากภายในสถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยทรายสำหรับมอนสเตอร์พวกมันจะอยู่ใต้ดินคอยกระโจนออกมาโจมตีเรื่อยๆซึ่งระบบสามารถตรวจจับได้ แต่การเข้ามาในป่าโคลนแห่งนี้แอเชอร์รู้สึกไม่มั่นใจกลัวว่าระบบจะตรวจไม่พบเหล่ามอนสเตอร์เพราะ 20 นาทีที่เขาวิ่งเข้ามาในป่าระบบยังคงเงียบไร้การแจ้งเตือนใดๆจนเขาต้องใช้ความพยายามในการมองผ่านหยดน้ำที่ร่วงหล่นลงมาจากใบสนเพื่อแยกแยะหลายสิ่งหลายๆอย่างออกจากกัน ทุกๆการเคลื่อนไหวต่างถูกเขาจับจ้องไปทั้งหมดท่ามกลางเม็ดฝนที่กำลังร่วงหล่นสายฟ้าจากฝนฟ้าคะนองต่างก็ร้องลั่นจนทำให้ภายในป่าน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นชุดเกราะของพวกเขาทุกคนยังมีการรั่วไหลของพลังงาน ดูเหมือนว่าฝนจะเป็นตัวการทำให้การล่าในครั้งนี้ยากขึ้นไปอีก ครับแอเชอร์หันมองไปยังต้นไม้ต้นหนึ่งที่เหมือนจะเคลื่อนไหว แต่ระบบกลับตรวจสอบพบว่ามันเป็นต้นไม้ปกติไม่ได้มีพลังต่อสู้ใดแอเชอร์จึงวิ่งต่อไปด้วยการแบกรับความรู้สึกกดดันเขาจำเป็นต้องชี้เป้าให้โอลิเวียหากเขาพลาดหมายความว่าหน้าที่นี้ไม่เหมาะกับตัวของเขาทว่าการวิ่งมาตลอด50นาทียังไม่เจอมอนสเตอร์เลยสักตัว นอกจากแอเชอร์จะไม่พบมอนสเตอร์แล้วพวกมันก็ไม่ออกมาโจมตีทหารอีกด้วยต่อให้ทั้งร้อยจะเรียงหน้ากระดานวิ่งปูพรมเข้ามาในป่าทหารก็ยังไม่สามารถเจอสิ่งผิดปกติใดเลยสัญญาณมือสั่งให้หยุดส่งออกมาจากโอลิเวียทุกคนจึงหยุดวิ่งด้วยการใช้มีดเสียบเข้าไปกับโคนต้นไม้เพื่อยึดเกาะเอาไว้ไม่ให้เท้าสัมผัสกับพื้นดินระหว่างนี้เองแอเชอร์ได้มองจ้องไปด้านหน้าเขาอยากรู้ว่าโอลิเวียเจออะไรถึงได้สั่งการให้พวกเขาหยุดวิ่งจังหวะที่แอเชอร์มองจ้องไปด้านหน้าอดผ่านเม็ดฝนและต้นไม้ใหญ่เขาก็พบว่าห่างออกไปราว50เมตรมีพื้นที่ป่าแหว่งหายไปไม่เพียงแค่ป่าแหว่งหายเขายังพบเครื่องจักรขนาดใหญ่ถูกทิ้งเอาไว้อีกด้วยแอเชอร์จึงให้ระบบตรวจสอบสิ่งมีชีวิตปรากฏว่าตรงหน้าไม่มีใครอยู่เลยมอนสเตอร์ก็เช่นเดียวกันเครื่องจักรมากมายหลายสิบคันที่ถูกทิ้งเอาไว้นั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นกลุ่มก่อนหน้าที่เข้ามาขุดแร่ออกไปคงเป็นการสำรวจของสหพันธ์เพื่อยืนยันถึงปริมาณแร่ในพื้นที่แห่งนี้ว่าเหมาะจะเข้ามายึดครองหรือไม่การที่ต้องทิ้งเครื่องมือที่ดูน่าจะมีราคาแพงเหล่านี้ไปคงเป็นเพราะว่าถูกโจมตีจากมอนสเตอร์จากร่องรอยที่แอเชอร์เห็นบนตัวรถหลายคันเหมือนกับถูกบางอย่างฟาดโดยสิ่งที่ฟาดจะต้องมีขนาดใหญ่มากๆเนื่องจากรถที่จอดอยู่ในป่าแห่งนี้มีความสูงอยู่ที่ 10-50 เมตรนับได้ว่าพวกมันพร้อมสำหรับการทำเมืองเลยก็ว่าได้แจ้งเตือนตรวจพบสัญญาณสิ่งมีชีวิต2จุดเดินเข้ามาในระยะตรวจสอบของระบบแอเชอร์มองไปยังทิศทางที่ระบบชี้นำทางปรากฏว่าสิ่งที่เขากำลังจ้องมองนั้นยังคงปกติมากเพียงแต่ว่าจุดสีแดงที่ระบบชี้กลับกำลังเดินทางเขาจึงพยายามมองให้ดีกว่าเดิมว่าพลาดอะไรทันใดนั้นแอเชอร์ก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของต้นไม้เดิมทีเขานึกว่าเป็นเพียงแค่การโอนเอ็นไปตามแรงลมพายุเท่านั้นกลับกันการโอนเอ็นของพวกมันเพียงแค่ใช้พายุมาหลอกตาเท่านั้นในระหว่างพายุพัดผ่านพวกมันก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวด้วยขาที่มีสองข้างการที่มันมีลำตัวสูงใหญ่ทำให้สามารถก้าวได้ไกลหลายสิบเมตรนอกจากจะก้าวได้ไกลแล้วการก้าวยังมีการหยุดเป็นช่วงๆในการยกเท้าครั้งหนึ่งมันจะหยุดเท้าที่กำลังก้าวเป็นระยะระยะจนเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากสิ่งที่มองเห็นและจากการตรวจสอบของระบบแอเชอร์จึงเริ่มทำตามหน้าที่ที่เขาได้รับมาด้วยการนำธนูออกมาจากชุดเกราะขึ้นสายเตรียมยิงโอลิเวียที่เห็นแอเชอร์เล็งไปยังตำแหน่งหนึ่งที่ห่างไปราว60เมตรเธอจึงพยายามสังเกตความผิดปกติในตำแหน่งนั้นทันที มันรู้ได้ยังไงว่าถูกเล็งแอเชอร์แปลกใจเขาลองง้างสายธนูปรากฏว่าเป้าหมายที่กำลังจะยิ่งหยุดตัวอย่างกับว่ามันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการมองเห็นในข้อมูลที่แอเชอร์ได้รับมามอนสเตอร์รูปแบบนี้ไม่มีดวงตาจะใช้ประสาทสัมผัสอื่นแทนโดยประสาทที่ว่าทางสหพันธ์ยังไม่สามารถตรวจพบว่าเป็นอะไรแอเชอร์ที่ขึ้นสายธนูค้างไว้ก็ได้มองจ้องมันเช่นเดิมเพื่อดูว่ามันจะเดินอีกสักก้าวหรือไม่แอเชอร์มีบางอย่างแปลกไปครับแอเชอร์รู้ว่ามอนสเตอร์อยู่ในตำแหน่งที่เล็งไป แต่เขากำลังตรวจสอบมัน จึงพูดกับโอลิเวียให้ดูเหมือนว่าเขานั้นกำลังเจอสิ่งผิดปกติ ระหว่างนี้เองโอลิเวียก็เริ่มเพ่งเล็งไปยังตำแหน่งที่แอเชอร์เตรียมยิงเพื่อหาสิ่งผิดแปลกเช่นกัน พิ้ว สายธนูที่ขึงดึงจนตึงส่งลูกธนูพุ่งออกหลังจากแอเชอร์ปล่อยสายพริบตาที่ลูกธนูของแอเชอร์พุ่งออกไปมันก็ได้วิ่งโค้งอ้อมต้นไม้3ต้นส่งผลให้คนที่ยืนมองตื่นตะลึง จังหวะที่ทุกคนอึ้งลูกธนู10ดาวภายในมือของแอเชอร์ก็ได้พุ่งเข้าชนบางอย่าง จนทำให้เกิดการระเบิดของน้ำแข็ง ภายใต้เสียงแตกกระจายของน้ำแข็งที่ทะลวง เข้าไปในต้นไม้ก็ได้ปรากฏเสียงกรีดร้องก้องกังวานมาจากระยะไกล โอลิเวียที่รู้ว่าตำแหน่งนั้นมีมอนสเตอร์ถูกยิงทะลวงเธอก็รีบพุ่งเข้าไปหาในทันที หลังจากที่แอเชอร์ชี้เป้าไปได้หนึ่งตัวนี้เอง เขาไม่ลืมที่จะขึ้นสายยิงธนูออกไปอีกครั้งหนึ่งจนมีเสียงแตกกระจายของน้ำแข็งพร้อมกับมีเสียงร้องตะโกนเจ็บปวดของมอนสเตอร์ร้องแทรกขึ้นมากรีดฆ่ามันเร็วเข้า คนนับร้อยพุ่งเข้าไปหามอนสเตอร์ตัวที่สองปล่อยให้โอลิเวียรับมือกับตัวแรก ขณะที่ทุกคนกำลังพุ่งเข้าไปโจมตีมอนสเตอร์ทั้งสองตัวนี้เองระบบก็ได้ตรวจสอบถึงการเคลื่อนไหวมากมายกำลังมุ่งตรงมายังทิศทางของพวกเขา ไอ้พวกนี้มันทำงานเป็นกลุ่มเหรอ เสียงกรีดร้องที่กำลังส่งออกไปสร้างความสนใจให้แอเชอร์ไม่น้อย เนื่องจากเสียงร้องทรมานจากการถูกยิงกำลังเรียกให้มอนสเตอร์ออนอบเคลื่อนที่เข้ามา จากเดิมแอเชอร์สำรวจได้เพียงแค่2ตัวเท่านั้น ตอนนี้พวกมันเพิ่มขึ้นมาเป็น10ตัว และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงอย่างนั้นการเข้ามาของพวกมันกลับยังคงอยู่ในการพรางตัวแกล้งทำตัวเป็นต้นไม้เช่นเดิม ดูท่ารูปแบบการโจมตีของพวกมันจะเป็นการซุ่มโจมตีเสียส่วนใหญ่ ส่วน2ตัวที่ถูกเปิดโปงตำแหน่งออกไป พวกมันต่างพยายามใช้กิ่งก้านฟาดฟันไปรอบๆโจมตีสิ่งที่โจมตีมัน ตุ้ม บารึม บุ้ม จากรอยฟาดที่เกิดขึ้น แอเชอร์หายสงสัยแล้วว่ารถขุดเจาะเหล่านี้ถูกอะไรโจมตีด้วยขนาดของกิ่ง และรากที่ฟาดไปมามีขนาดไม่ต่างจากรอยยุบติดบนตัวรถที่จอดทิ้งไว้ สิ่งที่ทำให้เจ้าของรถเหล่านี้หนีไปคงจะเป็นพวกมันที่กำลังค่อยๆพรางตัวเข้ามา ใกล้ทหารที่กำลังพยายามฆ่ามอนสเตอร์2ตัวแรก แบบนี้ก็แย่สิมีทั้ง9ดาว และ10ดาว ถ้าชี้เป้าไม่ดีมีสิทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายว่าวางแผนฆ่าพวกเดียวกันแน่ แอชเริ่มคิดหาวิธีชี้เป้าจากนั้นเขาก็ตัดสินใจทำบางอย่าง มันเป็นวิธีที่ง่ายมาก หากเขาจะชี้เป้าเพื่อแยกแยะระดับมอนสเตอร์เหล่านี้ แม้เขาจะถูกสงสัยเรื่องการแยกแยะพวกมันออกจากกันว่าตัวไหนเป็นระดับ9ดาว10ดาวทั้งที่พวกมันเหมือนกัน เขากลับมีคำโกหกมากมายเตรียมเอาไว้แล้ว ทุกคนสายฟ้า10ดาว น้ำแข็ง9ดาว จบตอนเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet 0901973826